สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห สดชื่นสดใสมากๆเลยเวลามาเจอน้องๆที่โรงเรียนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าโรงเรียนนี้หนุ่มๆก็หน้าตาดีนะครับ สาวๆก็สวยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เห็นสาวๆน่ารักขนาดนี้นี่วันนี้อยากจะสอนให้กับน้องๆรู้จักคำว่ารักนั่นเองนะ
แหมงั้นอยากรู้จังเลยค่ะ
อย่าเพิ่งอาเจียนครับแหม
จะมาสอนเรื่องความรักกับน้องๆเนี่ยพี่ภูมิ
ครับ
มันสอดคล้องกับหัวข้อของเราในวันนี้ไหมคะ มันเกี่ยวข้องกับอะไรคะ
คล้ายๆนะครับวันนี้อยากจะถามน้องๆที่โรงเรียนบางกะปินะครับว่าถ้าจะเลือกคู่รักสักคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ชอบสเปคแบบไหนระหว่าง
ระวัง
ผอมเพรียวกับ
อวบอั๋นนั่นเอง แต่ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักกับสองทีมที่ร่วมแข่งขันของเราในวันนี้ค่ะ
ดีเลยครับผมทีมแรกเลยดีกว่านะครับ สรุปนี่คือทีมผีกองกอยใช่ไหมครับ
ทิ้งน้องน้อยค่ะ
ครับ
มาถึงอีกฝั่งหนึ่งของเรากันบ้างนะคะ ทีมนี้โอ้โห ผู้ชายนี่เป็นเดือนถูกดาวล้อมกันเลยทีเดียว เพราะว่าสาวๆเยอะมากนะคะอ่าขอเชิญหัวหน้าทีมแล้วก็ทั้งทีมเลยค่ะ แนะนำตัวกันหน่อยว่าชื่อทีมอะไรคะ
ปาปายา
เป็นยังไงบ้างคะได้หัวข้ออวบอั๋น หนักใจไหม
ก็ ไม่หนักใจค่ะ เพราะว่าคือเราก็เป็นตัวของเราเอง แล้วก็มั่นใจว่าเราเราอวบอั๋นเรามีดี
อืม
ช่วยเป็นกำลังใจให้กับทีมอวบอั๋นด้วยนะคะ
กำลังรวบรวมไอเดียกันอยู่นะครับกับทีมผีกองกอยนะฮะ
จริงน้องน้อย
ติงน้องน้อยครับผอมเพรียวอย่างเรานี่ทำไมได้เปรียบกับพวกผู้หญิงอ้วนนะคะ
สุขภาพดี
ครับ
ไม่เป็นเอ่อเป็นโรคร้าย
อ้วนนี่มันทรมานขนาดนั้นเชียวเหรอ
ทรมานค่ะ
ครับ
เดินก็ไม่ได้ขึ้นหนึ่งที
เดินไม่ได้
ไปว่าเดินเหรอก็ไม่ไหวว่า
คนหรือฮิปโปเนี่ย
เป็นกำลังใจให้กับสาวสวยเอ็กซ์เซ็กซี่อย่างหวานนะคะ
ติงน้องน้อย
ยังไงคะหัวข้อในวันนี้ผอมเพรียวกับอวบอั๋น
นี่ครับผอมเพรียวอวบอั๋นขอบคุณครับคุณหมอครับ
อย่างนี้ผอมเหรอคะเนี่ย
แม่ ชัดเจนเลยนะฮะ
ทิ้งน้องนอยหรือผีกองกอยนะคะ ก็ข้อดีของการผอมเพรียวนะคะ ก็คือข้อแรกเลยค่ะ สุขภาพดีค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คือความมีความมั่นใจนะคะ หรือมีความ active นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะแบบเปล่งประกายออกมาจากสีหน้ามันจะ bling ออกมาเลยนะคะ
โอ้โห จะบลิงออกมา
ส่วนข้อ สาม ค่ะ บุคลิกดีนะคะ หน้าตาดีก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะ ไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คนอ้วนเนี่ยกลิ่นตัวก็จะแรง จักรแลก็จะดำจักรแลก็จะดำ ค่ะ
การนั่งสมาธิหรือการนั่งพับเพียบเนี่ยครับคนอ้วนเนี่ยจะมีความอดทนน้อยกว่าเราแน่นอนครับยังไงผมก็ว่า คนผอมก็ต้องดีกว่าคนอวบอั๋นอยู่แล้วครับ
คือถ้าเราอวบอั๋นน่ะเราก็สามารถที่จะ present ตัวเองเราพลิกจุดด้อยให้กลายเป็นจุดเด่น เป็นจุดที่น่าสนใจของคนได้นะคะ คือคนอวบอั๋นเนี่ยอารมณ์ดีแล้วก็เอาใจเก่งนะคะ ก็เป็นข้อดีอีกอย่างของคนอวบอั๋นนะคะ
อย่างที่กลุ่มผอมเพรียวได้บอกไปนะคะ ว่าหน้าตาจะสดใสและบลิ้งกว่า อันนี้ไม่จริงนะคะ คนอวบอั๋นนะคะ มีโอกาสได้กินมากกว่า กินมากกว่า นอนหลับมากกว่า ยังไงก็บลิ้งกว่าอยู่แล้วนะคะ
คนอวบอั๋นเนี่ยก็จะมีรูปร่างที่ได้เปรียบก็คือดูตัวใหญ่กว่า เวลาไปเล่นกีฬาเนี่ยก็จะมีพละกำลังดีกว่า สามารถเบียดคู่ต่อสู้เล่นบาสอะไรก็เบียดกระเด็นไปเลย เราก็สามารถชนะได้นะคะสำหรับคนอวบอั๋นเนี่ยก็จะมีเนื้อมีหนัง มีเนื้อนมไข่ มีเนื้อนมไข่ ก็จะต้องมีความอึมมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากกว่าคนที่ผอมเพรียว เกิดมาเป็นผู้หญิงทั้งทีเนี่ยถ้าไม่อึมเนี่ยก็เสียชาติเกิดนะคะ
เมื่อสักครู่เขาบอกว่าสาวอวบเนี่ยนิสัยจะน่ารักและเอาใจหนุ่มๆเก่งกว่าสาวผอมนี่จริงไหมน้องใหม่
จริงค่ะ
แล้วเขาบอกว่าหน้าใสกว่าสาวๆผอมๆเนี่ยเพราะว่าเราได้ทานและนอนอิ่มเนี่ยจริงไหมครับน้องใหม่
จริงดูจากหน้าคนนี้เลย
แต่โพลของทีมที่เขาบอกว่าผอมเพรียวเนี่ยเขาบอกว่าสาวที่ผอมเพรียวเนี่ย หนุ่มๆชอบมากกว่าอันนี้จริงหรือเปล่าครับน้องใหม่
ไม่จริงค่ะ ผู้ชายเขาก็ต้องการความอบอุ่นหนูให้ความอบอุ่นเขาได้ค่ะ
โอ้โห นะครับ ตัวขนาดนี้นี่อย่างกับฮีเตอร์นะฮะ เลือกสาวสักคนหนึ่ง ชอบแบบบอบบางหรือว่าอวบอั๋นครับ
เอา บอบบางดีกว่าครับ
บอบบางทำไมอ่ะอย่างน้องใหม่นี่เซ็กซี่ออกนะ
บังพัดลมครับ
โอ้ชอบบังพัดลมนะฮะคนไม่ใช่ช้างบังพัดลม ทำไมถึงชอบผู้หญิงผู้หญิงคนบางๆครับ
พกพาสะดวกครับพี่เหมือนเหมือนพี่ใช้โทรศัพท์อะ
ครับ
ครับพี่จะชอบใช้เครื่องใหญ่ๆหรือว่าเครื่องบางๆ
โอ้โหเล็กกระทัดรัดเพราะว่าพกพาสะดวกนะฮะ